Intel Core Ultra ห้า สองสองห้า เอฟ หรือนี่คือ Core i ห้า Gen สิบสี่ Killer วันนี้เราพามาดูกันกับ ซี พี ยู ที่เปิดตัวมาในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า กันนี่แหละครับ แต่กระแสไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ในวันนี้เขาน่าสนใจยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่จะคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราพาไปดูกันกับตัว Core Ultra ห้า ที่ทำราคาลดเหลือ สี่พัน กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้ว ซึ่งราคาก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ใกล้เคียงกับตัว Core i ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ เข้าไปทุกที กับเทคโนโลยีที่ใส่ให้มาใหม่ๆ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวก เอ็น พี ยู ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด หนึ่งแปดห้าหนึ่ง นะครับ แอล จี เอ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ที่รองรับ Cooling แบบขาติดตั้งเดิมได้ รวมไปถึงจำนวนความแรง Single Core ที่แรงขึ้น Multi Core ที่แรงขึ้น ถึงแม้จะไม่ได้มี Hyper Threading แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของการประหยัดไฟ กำลังไฟต่อ Performance ดีขึ้นมากนะครับ นี่คือ Intel Core Ultra ในรหัสรุ่น สองสองห้า เอฟ ซึ่งเป็น Core Ultra Series สอง หรือ สองร้อย Series กันแล้ว เรามาดูกันที่ตัวกล่องกันนะครับ นี่คือโฉมหน้าของ Core Ultra ห้า ในรุ่นล่าสุด ในตัวเริ่มต้น Entry ที่สุดที่มีตอนนี้ในตลาดบ้านเราครับ ตัวกล่องก็จะมาในสไตล์ที่แบบคล้ายๆกับความเป็น เอ ไอ มีสีฟ้าๆเพิ่มเข้ามาเนาะ พวกเทคโนโลยีใหม่ๆ เวลาเขาจะโปรโมทเนี่ยเขาจะ add สีฟ้าที่เป็นฟ้าอ่อนเข้ามา ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อาจจะเป็นเรื่องของสื่อถึงเทคโนโลยีต่างๆ เอ ไอ ต่างๆ แบบนี้ละมั้งฮะ อันนี้เป็น Intel Core แล้วก็ Ultra นะครับ ด้านนี้จะเป็นบริการหลังการขายหรือประกันที่มีมาให้ สาม ปีเต็มเสียดายว่า Battlefield มันหมดโปรไปแล้ว ไม่งั้นคุ้มมากเลยนะ ในช่วงเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาโปรนี้คุ้มมาก น่าจะต่อโปรอีกสักหน่อยแจ่มเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรหัสรุ่นนะ เป็นตัว Core Ultra สองสองห้า เอฟ ครับหน้าสัมผัสกระดองต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้แล้ว หน้า ซี พี ยู ก็จะไม่เหมือนตัว เจ็ดสิบสี่ นะ จะใส่กับซ็อกเก็ตเดิมที่เป็น แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ได้ เพราะตัวนี้จะเป็นขา แอล จี เอ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ซึ่งก็จะมีขา pin เยอะกว่าเนาะ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็จะมี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขา แอล จี เอ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ก็จะมี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ขาใส่ไม่ได้ในตัวเมนบอร์ด แต่ Cooling ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ อื่นๆได้มีอะไรอีกไหมก็จะมี Cache Curve ต่างๆ ระบุมาไว้ ซึ่งสเปคของเจ้า ซี พี ยู ตัวนี้นะครับจำนวน core อยู่ที่ สิบ core สิบ thread ไม่มี Hyper Threading ตัว core จะเป็น P core อยู่ที่ หก core และเป็น E core อยู่ที่ สี่ E core นะครับ P core ก็คือ Performance Core ซึ่งจะทำงานเมื่อใช้งานหนักๆนะครับ อย่างเช่นงานประมวลผล Streaming งานตัดต่อวิดีโอ อะไรก็ตามที่ประมวลผลหนักแต่ไม่ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน E core จะเป็นงานเบาๆ ดูเว็บทำงานเอกสารต่างๆ เหล่านี้ แต่ถ้าเราเกิดใช้ศักยภาพของ ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะช่วยการทำงานทั้ง สอง ฝั่งเลยทั้ง E และ P นั่นเองนะครับ Cache ก็ ยี่สิบ เมกนะฮะ แรมก็จะรองรับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ บัสอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย แบบไม่ overclock นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะรองรับตัว พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ ทั้งตัว เอส เอส ดี ทั้งตัวช่องการ์ดจอใส่ได้หมดเลย แต่ขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดกันด้วย ส่วนด้านหลังของกล่องก็เนี่ยมีเลินมงเลินมอต่างๆ ก็เข้ามาดูกันได้ ตัวนี้ประกันอินแกรม สาม ปีเต็มกัน เดี๋ยวมาแกะกล่องดูซิว่าเป็นอย่างไร ตัว ซี พี ยู อันนี้คือตัวใหม่สดซิงนะฮะ อันนี้ผม Request Intel ไปเองเพื่อผมอยากจะมาลองรีวิวดู เพราะเห็นว่าราคามันดีขึ้นเยอะมากๆนะ จากตอนเปิดตัวประมาณ หกเจ็ด พันน่ะ ตอนนี้เหลือประมาณ สี่พัน ปลายก็ซื้อได้แล้ว โดยเฉพาะในช่วง สิบ สิบ ราคาน่าจะกดได้ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะ แพงกว่า เจ็ดสิบสี่ นิดหน่อยแต่ประหยัดได้หลายอย่าง เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกัน อันนี้จะเป็นตัวคู่มือพร้อมกับสติกเกอร์นะครับ Core Ultra ห้า เมื่อก่อนก็จะมีโฆษณา Intel Inside ใช่ไหมก็ตัวนี้แปะหน้าเคสก็จะเห็นชัดเจนว่าตัวนี้ใช้ Core Ultra ห้า ส่วนด้านในก็จะเป็นตัว Cooling sink เดิม ซึ่งจะไม่ได้เหมือน sink ของ Gen สิบสี่ อันนี้คือ sink Gen สิบสี่ ใช่ไหมดีไซน์ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันนะครับ ถูกดีไซน์ให้มีความเรียบง่ายมากขึ้น แล้วก็ความบานของตัว Heat Sink เนี่ย Gen สิบสี่ เนี่ยจะบานออกเยอะเลย แต่ตัวนี้จะลดความบานลงทำให้ใส่ลงใส่แรมต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ด้านข้างนะครับเขาจะปิดตัวพลาสติกกันรอยมา ซึ่งด้านในก็จะเป็นสีดำนี่แหละ มีเงาๆแบบนี้มีวงแหวนสีฟ้า แล้วก็ข้างในก็เป็น Intel ยิงเลเซอร์เอาไว้ ส่วนตัวฐานนะครับ ฐานเป็นทองแดงนะอันนี้เป็นความหนาของตัว Heat Sink แล้วก็ขาล็อกแบบเดิม จริงๆ เขาสามารถใช้ด้วยกันได้นะสองซ็อกเก็ตนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง หรือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยใช้ด้วยกันได้ สายก็เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ สี่ pin หนึ่งหัวแบบนี้เลย มาจากโรงงานถักมาเรียบร้อยเก็บสายก็จะง่ายหน่อยสำหรับตัวนี้ ส่วนตัว ซี พี ยู เองอยู่ในนี้แล้วนะครับ ซึ่งตัว ซี พี ยู Core Ultra สองสองห้า เอฟ หน้าตาก็แตกต่างกับตัว เจ็ดสิบสี่ เล็กน้อย แต่รวมๆก็คล้ายๆกันแหละฮะ อันนี้คือหน้าตาของลูกพี่แกนะ Core Ultra สองสองห้า ข้างหลังก็จะเป็นขา pin วิธีการติดตั้งก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจับใส่ตัวเมนบอร์ด แล้วก็เดี๋ยวเราไปทดสอบประสิทธิภาพกันต่อเลยว่า run จริงแล้วจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกันด้วยกับ Gen สิบสี่ ก็คือ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวมาวัดกันว่าเป็นอย่างไรและไปสรุปกัน
¿Qué chingados es eso? Hey, watch it!
เป็นไงฮะ ได้เห็นความแตกต่างกันแล้วของ Core ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ มาเปรียบเทียบให้ดูกันกับ Core Ultra ห้า สองสองห้า เอฟ ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของราคาโอเคฮะ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ราคาต่างกันประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย ได้ แต่สิ่งที่คุณเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยก็คือ Single Core ตัว Core Ultra แรงกว่า แล้วก็ Multi Core ถึงแม้จะไม่มี Hyper Threading ก็แรงกว่าเล็กน้อย แต่ที่เหนือกว่าชัดเจนเลยคือการ Optimize เรื่องของการจัดสรรพลังงานครับ Core Ultra ทำได้ดีกว่าชัดเจน อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าถ้าใครที่ใช้ Gen สิบสี่ อยู่แล้ว พวก Core ไอ ห้า Gen สิบสี่ หรือแม้แต่ Core ไอ ห้า Gen สิบสาม ขึ้นไป ไม่ต้องเปลี่ยน Core Ultra ถือว่าใกล้เคียงกันแรงกว่าแค่เล็กน้อย แต่ถ้าคุณใช้ Intel Gen สิบสอง ลงไป หรือแม้แต่ฝั่งค่ายแดงนะครับ ที่เป็น Ryzen ห้าพัน Series ลงไป เปลี่ยนมาเป็น Core Ultra จะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัด และจะได้ Advantage หรือความได้เปรียบในเรื่องของชุดระบายความร้อนครับ เพราะไม่ต้องใส่ซิงค์ระบายความร้อนที่มันแบบแพงๆ สองสาม พัน ชุดน้ำแบบ สองสาม พัน ไม่จำเป็น แค่ใช้ซิงค์ลมธรรมดาธรรมดาที่ราคาต่ำกว่าพันก็เอาอยู่แล้วสำหรับ Core Ultra ใน generation นี้นะครับ แล้วก็อย่างเมนบอร์ดนะครับที่วันนี้เราหยิบยกมาให้ดูกันก็จะมีอย่าง สอง โมเดลที่เหมาะเหม็งเลยสำหรับคนที่มีงบในระดับกลางและสูง อย่างตัวแรกสีส้มตรงนี้ก็จะเป็นตัว Gigabyte ยู ดี บี แปดหกศูนย์ เอ็ม นะ ราคาไม่ได้สูงมากประมาณสัก สี่พัน นะครับ ส่วนด้านขวามือสำหรับคนที่อยากจะได้ความเล็กความจิ๋วประกอบเมนบอร์ดเล็กก็มานี่เลยครับ ที่เป็น แซด แปดเก้าศูนย์ อย่างตัว Phantom Gaming ที่เป็น ไอ ที เอ็กซ์ เนาะรวมไปถึงในปัจจุบันนี้เมนบอร์ดอย่าง เอช แปดหนึ่งศูนย์ ก็มาแล้ว ราคาเริ่มต้นรวมใส่โค้ดเนี่ยอยู่ประมาณช่วง สองพัน กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่จะประกอบคอมใหม่ หรืออัปเกรดจากตัวเดิมเปลี่ยนเมนบอร์ดเปลี่ยน ซี พี ยู เท่านี้ก็ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าใช้แรม ดี ดี อาร์ ห้า อยู่แล้วอะเนาะในส่วนของราคานะครับ ผมแนะนำในช่วงวันที่ สิบ สิบ Double Date หรือแม้แต่ในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็แล้วแต่หรือจะเป็น ยี่สิบห้า เดือน สิบ ก็ได้นะครับ ก็จะมีส่วนลดพวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแนะนำเลย พอเอามาใช้กับตัว Core Ultra เนี่ยราคาที่มันขายอยู่ตอนนี้ประมาณ ห้าพัน ต้นๆ ราคามันจะอยู่ประมาณ สี่พัน กลางเนอะ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันแปดร้อย น่าจะได้ความคุ้มค่าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งตัว ซี พี ยู เอง และตัวเมนบอร์ดเองอาจจะได้คู่นี้ในราคาประมาณ หกพัน กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นคู่หูที่คุ้มค่าเหมือนกันนะครับ ในวันนี้ก็มาแนะนำกันสำหรับ ซี พี ยู ตัวใหม่ ก็ถามว่า Core Ultra สองสองห้า เอฟ เป็นตัว killer สำหรับ Gen สิบสี่ ได้ไหม ผมมองว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น แต่แน่นอนคือมัน killer Gen สิบสอง ได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน แต่ข่าวที่ผมได้ยินมาก็คือ Core Ultra เนี่ยยังลากไปอีกหนึ่ง gen นั่นก็หมายความว่าปีหน้าน่าจะยังไปได้ต่อยังไม่มีตัวของ Intel ในซ็อกเก็ตใหม่ที่มาทดแทนกัน ก็รอติดตามแล้วกันผมได้ข่าวมาแบบนี้ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจะมาแนะนำกันนะครับ นี่คือการรีวิว Core Ultra สองสองห้า เอฟ ให้ดูกันในวันนี้ก็หวังว่าจะชื่นชอบกันเนาะใครสนใจพวกเมนบงเมนบอร์ด ซี พี ยู แปะเอาไว้ปักตะกร้าเอาไว้ด้านล่างแล้ว สวัสดี